สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมารีวิวครีม V ทู สเต็มเซลล์ ตัวนี้ คืออันนี้ใช้หมดไปสองกระปุก เนี่ย วันนี้จะขึ้นกระปุกใหม่ ก็เลยจะมา แต่เนี้ยจะจะอ่าแกะกระปุกเล็ก ก็คือกระปุกฝาขาวตัวนี้ ให้ดูเนาะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง บางคนจะถามว่า อ่า เราดูตรงไหนว่า อ่าครีมของแท้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตัวนี้ บาร์โค้ด มีบาร์โค้ดอยู่ข้างกล่องทุกกล่องนะคะ มั่นใจได้ มั่นใจได้ทุกกล่องเลย ต้องมีตัวเนี้ย บาร์โค้ดตัวนี้ แล้วก็ต้องมีบัตรตัวแทนด้วยอะไรเงี้ย สามารถตรวจสอบได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ที่แน่นอนที่สุดคือเก็บเงินปลายทางลูกค้าก็จะได้ของแล้วแล้วถึงจะจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปลอดภัยกับลูกค้าด้วยมั่นใจกับลูกค้าด้วยเนาะบางบางคนก็คือโอนตังไปแล้วเขาก็มีชื่อมีนามสกุลแหละแต่ว่าไม่ได้ของอะไรเงี้ยมันก็จะเสียเวลาเราด้วยเสียความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยเรานี่เลยเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เก็บเงินปลายทางอะไรเงี้ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกระปุก สิบห้ามิลลิลิตร สอง สองฝานี้ต่างกันยังไง ต่างกันแค่ขนาด ตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร ตัวนี้ สิบห้ามิลลิลิตร เนื้อครีมตัวเดียวกัน สูตรเดียวกันค่ะ มาดูตัวนี้ เขาจะมีฟอยล์ข้างในนะ เขาจะมีฟอยล์ฟอยล์ข้างใน เขาแกะ แกะดู เนื้อครีมเขาข้างใน ดู แบบนี้ค่ะ เนื้อครีมอ่ะ เนื้อครีมอ่ะจะเป็นแบบว่า นี่เนาะ เห็นปะ เนื้อครีมอ่ะจะเป็นแบบว่า บางคนก็จะบอกว่า เนื้อครีมบาง บาง บางล็อตเป็นสีขาว แต่บางล็อตออกสีชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แบบเป็นสีชมพูอ่ะ เพราะว่า อ่า มันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของไอตัวสาหร่าย ตัว ตัวพืช ตัวที่สกัดออกมาค่ะ ถ้าอยู่ใน ช่วงระยะเวลาที่เขาแบบ คือเปลี่ยน เปลี่ยนสีตามธรรมชาติ ไม่ใช่สีแบบผสมอะไรอย่างเงี้ย คือบอก บอกตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะแบบงงๆไง เอ้ย สีทำไมเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย ตามเขาเปลี่ยนสีตามฤดูกาลอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็ทา บางคนบอกว่า เนี่ยทา ห้าจุดนี้ ถามว่าต้องประหยัดไหม ไม่ต้องไม่ต้องอย่างอย่างขวัญเนี่ยไม่ไม่ประหยัดนะแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าขวัญแบบว่าเฮ้ยกระปุกหนึ่งถามว่ากระปุกหนึ่งใช้ได้นานไหม กระปุกฝาขาวใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนกระปุกฝาม่วง ใช้ได้ประมาณสองเดือนแต่ ส่วนใหญ่ลูกค้าขวัญนะก็จะเป็นแบบ ที่บอกว่า พี่ไม่ประหยัดนะ ฝาม่วงพี่เดือนหนึ่งพี่ก็หมดแล้วเพราะว่าพี่ทาแบบพี่ไม่ได้ประหยัดอะไรเลยอะไรเงี้ยขวัญก็เออขวัญก็ว่าเออคนที่ไม่ประหยัดแต่เขาก็จะเห็นผลกว่าไงถามว่าทาได้ทุกวันไหมทาได้ทุกวันเนาะไม่ทำให้หน้าบาง เพราะว่าเวลาเราออกแดดก็แนะนำแบบทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยคือกางร่มใส่หมวกก็คือปกติ จะจะครีมจะแพงยังไงถ้าเราไม่ป้องกันแดด ถ้ามาโดนหน้ามันหน้าดำอยู่แล้วไงคือคือแดดอ่ะมันมีอะไรนะเป็นเป็นส่วนหนึ่งคือคือเป็นเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดฝ้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ วันนี้ขวัญก็มารีวิวให้ดูแล้วเนาะว่าเฮ้ยมันยังไงอะไรเงี้ย ก็ทาเดี๋ยวทาให้ดูก่อน ถามว่าขวัญใช้ไหมขวัญก็ใช้ถ้าขวัญไม่ใช้ขวัญก็ไม่กล้าบอกลูกค้าไง ทาแค่นี้วิธีการใช้ก็คือทาล้างหน้าอาบหน้าก่อนนอนทาก่อนนอน ปุ๊บ แค่นี้แล้วก็นอนตื่นมาหน้าเด้งดึงดึงจะรู้สึกได้ในครั้งแรกที่ใช้เลยว่าเฮ้ยตื่นมาหน้ามันเด้งเด้งนุ่มๆนะอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปสักประมาณเห็นความต่างก็คือประมาณสองอาทิตย์ก็จะเห็นผลว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยพอผ่านไปหนึ่งเดือนปุ๊บก็จะเห็นแต่ว่าบางบางท่านบอกว่า มัน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมใช้ได้เนาะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่า เขามีตัวทดลองแล้วคือคนที่คือลูกค้าของทุกคนที่แบบใช้ลองใช้แล้วบอกว่าผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ลองใช้แล้วเขาก็ใช้ได้ ไม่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 แพ้อะไรเงี้ย โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนเนาะตื่นมาหน้าเด้ง สวยใสบ๊ายบายค่ะ